นี่คือ Ulanzi U190 Pro หัววิดีโอสำหรับต่อกับขาตั้งกล้อง ที่รับรองการถ่ายแนวตั้ง ฟังก์ชันที่โดดเด่นที่สุดของตัวนี้ก็คือสามารถกดปุ่มแล้วปรับเป็นแนวตั้งได้อย่างรวดเร็ว พอเป็นแนวตั้งนะครับอาจจะมีปัญหาเนี่ยกล้องไปติดกับตัวหมุนแกนทิวอันนี้ Ulanzi เขาคิดมาแล้วนะ ด้วยการไปปลดสลักด้านบนสุดนะครับเพื่อหมุนหลบทำให้เราปรับตัวหมุนแกนทิวได้ง่ายขึ้น ตรงตัวหมุนแกนทิวเนี่ยเราสามารถปรับความหนืดได้นะครับ จะล็อกไปเลยก็ได้ แล้วแน่นอนก็สามารถแพนกล้องได้ปกตินะครับ มีองศาตัวเลขบอกชัดเจน สลักล่างสุด อันนี้เอาไว้ชดเชยองศาเวลาเราอยู่ในพื้นที่แบบระดับไม่เท่ากันนะครับ แต่จะชดเชยได้ประมาณ 10 องศานะ เพลทเป็นแบบ Arca Swiss นะครับ แล้วใต้เพลทเนี่ยจะแถมพวกเหลี่ยมมาให้ด้วย แกะเข้าแกะออกด้วยระบบแม่เหล็ก อันนี้เราชอบมาก เป็นความใส่ใจเล็กๆ น้อยๆ หัววิดีโอตัวนี้สามารถนำไปติดตั้งกับขาตั้งกล้องได้ทั่วไปเลยนะครับ รองรับระบบเกลียว 3:8 กับ 1:4 แล้วในวันที่ 30 มกราคมจนถึงกุมภาปีนี้นะครับ Ulanzi Thailand เนี่ยมีไปออกบูธ Zoom Fair ครั้งที่ 21 ด้วยนะ มีสินค้ามาให้ลองเล่นเพียบ แถมยังได้ราคาพิเศษเฉพาะในงานอีก ลดหย่อนภาษีได้สูงสุดถึง 30,000 บาท ใครว่างไปเดินช้อปปิ้งกันได้